มาแล้วจ้าทุกคนนี่คือ LEO Food Stage
ฟูดเต็ด
บุกทุกย่านรีวิวร้านให้โลกจำมาวันนี้เราพร้อมแล้วครับที่จะมาเปิดเวทีให้เหล่าพ่อค้าแม่ขายนะครับ
ใช่
มาโปรโมทร้านของตัวเองและพวกเราเนี่ยจะไปช่วยรีวิวแบบมันๆสไตล์ LEO
ลีโอ ใช่
พี่เป๊กพี่
ว่าไงต้องรับฉันรับไม่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมื่อคืนกี่เท้าเนี่ยทำไมบวมขนาดนี้แอลกอฮอล์พี่ลิซึมขนาดตัวบวมขนาดนี้เหรอพี่
โอ้ ยไม่ใช่
เฮ้ยโถพี่พี่ตีอ้วน
อะไร
เฮ้ยโถ
เราทำงานด้วยกันทุกวันไง
ใช่
นี่ไง
ดีเลยมา LEO Food Stage วันนี้อยากให้ดูโหงวเฮ้งอยากให้ดูในเรื่องของ
ยังไงครับ ไม่ใช่หมอช้างไม่ใช่หมอช้างโดมจารุวัฒน์
คุณโดมจะรู้ว่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาแทนพี่เป๊กนะ
เฮ้ย นี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปแถบนนทบุรี
วันนี้คุณจะไปที่ไหน
อันนี้มันเป็นแหล่งหนึ่งศิลปินเนี่ยมาบ่อยถามว่ามาทำไม
มาทำอะไร
มาเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
ถ้าพูดถึงเล่นคอนเสิร์ตคุณนึกถึงที่ไหน
พารากอน
อีกที่หนึ่งใหญ่ๆใหญ่ๆ
ศูนย์เศรษฐกิจ
ใหญ่กว่าสวนสิริกิติ์
อ๋อราชมัง
เราจะมา อิมแพค
ผมรู้แล้วผมแกล้งคุณเป็นงั้นแหละ
อิมแพคเมืองทอง
เขาเรียกว่าย่านเมืองทองธานี
ถูกต้อง
แถวนี้ของกินเพียบนะ
ย่านนี้ของกินอร่อยอร่อยเยอะ
ใช
แน่น่อนวันนี้สิ่งที่ทุกคนมา Impact เมืองทองและต้องกินเลย
เออ
พริตตี้ที่มอเตอร์โชว์ ฮะ ผมบอกเลยว่าของกินของอร่อยเยอะมากและผมเรียงไว้ให้คุณแล้ว
เออ สุดยอด
เดี๋ยวเราจะมุ่งไปร้านแรกเลยเปิดตัวแบบอลังการเลย โชหวาช่างโชหวา
โอ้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 
อินเฉยโอ้จอย
มันต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราต้องเปิดตัวใหญ่หน่อยต้อนรับคุณโดมจารุวัฒน์ร้านแรกเนี่ย
โอ้ ยมันเลิศ
ผมจะต้องเรียงลำดับให้คุณมาแล้ว
อ่า
ตอนเช้าเนี่ยเบสิกมันต้องโจ๊กแต่โจ๊กสำหรับคุณโดมจารุวัฒน์มันต้องไม่ธรรมดาเพราะนี่คือร้านโจ๊กจักรพรรดิ
พัดพัดพัด
เออ
โอ้โหเล็กคู่
ร้านนี้ อร่อยมากๆดีมาก
หรอ คือตั้งแต่ผมเดินเข้ามาบรรยากาศก็คือว่ามันแบบจักรพรรดิจริงๆนะ
ๆเหมือนคุณเดินเข้าแบบว่ายังซีเกียงยังซีเกียง
อันนั้นแม่น้ำ
เออเหมือนมากินโจ๊กอยู่ที่เมืองจีนเหล่าระดับฮ่องเต้ไงโอ้คุณแม่สวัสดีครั
อยากได้มากเลย ที่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
บ
บ
นี่คุณแม่สายสมรใช่ไหมคุณ
อ่
ค่ะ
แม่
าแล้วสูตรอย่างโจ๊กเนี้ยแม่เอามาจากไหนครับแม่
เราพวกเราเป็นคนที่ชอบทานไง
ครับผม
ครับ
ไปฮ่องกงไปทานนู่นทานนี่ทานนั่น ก็เลยไปทานร้านเนี่ย
อ่า
แล้วก็คุยกับเขา เขาก็เลยพูดนิดนึง
ครับ
เราก็เลยคุยต่อเขาก็พูดอีกหน่อยนึง
แล้วคุณแม่ก็คืออัดเสียงไว้
แล้วเขาบอก
จำ
จำเอา
คุณแม่ก็จำเอา
แม่จำเอาเลย
คุณแม่ร้านโจ๊กของคุณแม่นี่เปิดมากี่ปีแล้ว
ปีหนึ่งพอดีเลยค่ะ
อ่ะก็เปิดช่วงวิกฤตเลย
เจอของเจ็บเลยเหรอ
โอ้ตายแล้ว
หายไปเนี่ยที่ว่าหายไปนี่แม่หนักหน่วงไหมสำหรับคุณแม่
หนัก
จากเดิมอะถ้าตีเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแม่
อ่ะ
เราตกหวบลงไปเท่าไหร่
หวบไปเลย
เหลือเท่าไหร่แม่
เหลือ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อ้าว
ขายไปครึ่งครึ่งแต่คุณแม่ยังสู้
โอ้โห
ไหนๆทำก็ต้องสู้
เออก็จริง
อืมมีเข้าเนื้อไหมช่วงนั้นมีแบบวิ
เข้าเนื้อทุกเดือนนะไม่ต้องมี
เข้า ก็เข้าเนื้อตลอด
มีเข้าเนื้อเนี่ยแน่นอนทุกที่เราเชื่อเลย
อืม
เพราะว่าคนมันหายไปคนไม่กล้าออกมาคนก็ไม่กล้าทาน
ไม่เป็นไรคุณแม่วันนี้ LEO Food Stage มาเดี๋ยวลูกตั้มกับลูกโดมเนี่ยจะรีวิวให้หนักๆแต่ตอนนี้คุณแม่รับกำลังใจจากเราสองคนไปก่อน
ครับ นี่เลยจ้าแม่เป็น
คุณค่ะ
ป้ายยืนยันการันตีจาก LEO Food Stage นะครับ
ร้านโจ๊กจักรพรรดินะคะขอฝากไว้กับที่ร้าน LEO ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์แต่ปิดวันพุธ
อ่าเปิดทุกวันปิดวันพุธ
อ่า
ค่ะ
กี่โมงครับวันที่เปิด
หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงนะคะ
วันนี้เรามาให้กำลังใจคุณแม่บอกคุณแม่เลยว่าเราไม่ทิ้งกันมันกว่า
มันกว่าจ้ะแม่
คุณแม่เดี๋ยวรีวิวให้ปังๆเลยคุณแม่คร
ขอบคุณ
ับคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับคุณแม่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ โจ๊กตรงหน้าเราครับ
อุ้ยนี่นะ เฮ้ย เป็นอะไรทำอะไร
โจ๊กมันร้อนไงโจ๊กร้านอื่นก็เป่า
อ่ะอันเนี้ย
แต่โจ๊กร้านนี้เป่า ชื่อเขาบอกอยู่หนูกินเป็นปะเนี่ยอ่านด้วยเวลา
อันนี้คือร้านแรกใช่ไหมกลับเลยได้ไหมกลับเลยได้ไหม ไม่เอาแล้วได้ไหมถ้าเจอมุกอะไรอย่างนี้ไม่เอาแล้วได้ไหม
ไม่เป่าฮือเนี่ยคือหอยตรงนี้และกินคุณต้องคลุกก่อนเพราะว่าน้ำจาก
อ่ะเพราะว่ามันจะมีน้ำน้ำน้ำซุปของมันอยู่
น้ำจากเออน้ำจากหอยเป๋าฮือด้วยอะไรด้วย
เพื่อให้แบบเป็นรสชาติที่เป็นจักรพรรดิจริงๆอ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วก็ไข่ที่เขาใส่ก็ไม่ใช่ไข่ธรรมดาเป็นไข่เยี่ยวม้านะจ๊ะ
เออมันจักรพรรดิมันต้องคนก่อน อืม เออ
ก็เป็นหลักตามสูตรแบบโจ๊กฮ่องกงไงส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะชิมเนื้อโจ๊กก่อนแล้วกัน
ฮ่องกง โจ๊กเนียนมาก
เนื้อเนียนแล้วรสชาติมันแบบกลมกล่อม
แล้วไม่เละไปไม่ข้นไปกำลังดี
ใช่แล้วมันมีความหอมของของของตัวเป่าฮื้อเนาะมันเข้ากันอะ
น้ำอ่ะมันมีน้ำอยู่ไงหอยอ่ะแล้วมันแบบกระจายอยู่เพราะถ้าเรากินก่อนเราคนก่อนอ่ะมันจะนวล
ใช่ สมแล้วที่แม่ไปอัดเสียงมาจากฮ่องกงสมแล้ว
สมแล้วจริงๆและใครจะมาผมบอกเลยนะว่าโจ๊กที่ร้านนี้ไม่ได้มีเฉพาะโจ๊กเป่าฮื้ออย่างเดียว
สมแล้ว อืม ใช่ครับผม
มีตั้งแต่โจ๊กหมูโจ๊กไก่ก็มีนะ
อืม
คือมีหลากหลายแบบให้คุณได้เลือกทานราคาเนี่ยมีตั้งแต่สบายกระเป๋า
ใช่เปิดเช้ามาก็แบบว่าจะได้แบบทานอร่อยๆแบบนี้เลยหรือว่าคนที่อยากแบบอยากกินมื้อพิเศษ
นะ อืม
ก็ถือว่าเป็นจานพิเศษได้นะอย่างเงี้ย
คุ้มเอาจริงไม่แพงนะ
เอาจริงอืม
ไม่แพงนะอร่อยเลย
ใช่ อืม อุ้ยมาแล้วถึงแล้ว
มา ถึงแล้ว เอ๊ รอทอดก่อนหนูไม่ใช่ช้างลูก
อ้าวเหรอต้องทอดก่อนเหรอแม่สวัสดีจ้า
เออเดินต้องมีคนให้ตังค์ก่อน สวัสดีครับ
ผู้พันสวัสดีครับ
คุณพ่อผู้พันสวัสดีครับผู้พันสวัสดีครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปคุยคุณพ่อชื่อผู้พันจริงๆเลยเหรอ
สวัสดีครับ
เออตัวเป็นเอ่อรับราชการแล้วก็เกษียณมาพันโท
อันนั้นผู้พันทอดในน้ำทำไมมันใสขนาดนั้นนะครับ
คือของเราเนี่ยเอ่อจะใช้น้ำมันลักษณะคำนึงถึงสุขภาพสุขภาพของเอ่อคนทานด้วย
อ่
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทอดเนี่ยเราจะใช้ใหม่เลย
า แล้วคุณดูพอทอดออกมาสีคือเหลืองทอง
สีไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นบางทีสีเข้มสีแบบ
ไม่ ครับผมครับผม
สีอันนี้น้ำมันใหม่ไง
สักหน่อย
อือ
สักหนึ่ง
เฮ้ย ได้ยินเสียงป่ะทุกคน อืม
โหแค่เจาะลงไปก็รู้สึกเลยว่ามันกรอบ
แล้วกล้วยอ่ะไม่เละไปไม่แข็งไป
คุณลุงเนี่ยก็เห็นว่ายังไงทำให้มันให้มันดีแล้วเนี่ยก็ยอมใส่เอาเม็ดอัลมอนด์เลยทุบใส่แม่มอนด์เลยถึงมันจะอาจจะแพงหน่อยแต่ว่า
ใส่ในไหนใส่ในแป้งอย่างนี้เหรอครับ
ครับทุบใส่เลยอย่างเงี้ยที่เรา
อ
เฮ้ย
ทานอยู่เนี่ย
ืมคือถ้าในยามปกติอะราคาเนี้ยก็ขายน่าจะพอได้กำไรนิดหน่อยแต่ในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเนี่ย
มัน
เรายังไงอะร้านเรามันไหว
มันไหวไหมผู้พัน
คือเดิมเนี่ยเดิมเริ่มขายเนี่ยยี่สิบหวีต่อวันนะเริ่มเริ่มที่จะลดถ้ากล้วยเนี่ยเหลือสิบสองหวี
ไหมอะ
ก็หายไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะ
อืม
หายเกือบครึ่งเหลือสิบหวีอะไรเงี้ย
เออ อืม
แต่ว่าเราก็คงราคาเดิมคือขายยี่สิบให้คนผู้คนได้กินได้ตลอด
หัวใจดีอ่ะ
ทาง LEO Food Stage มาวันนี้มามอบกำลังใจให้
ครับใช่ โอ้โห
มาช่วยเต็มที่เลยผู้พัน
แล้วก็มาการันตีความอร่อยให้ด้วย
ขอบพระคุณ เราขายอยู่ที่ถนนบอนสตรีทหลังตึกซันโมเล็กซอยสิบสอง
ครับ
ซีสิบสอง
ครับ
ของเมืองทอง
นะ
โอเค
ครับผม
ขายทุกวันไหมฮะ
ทุกวันหยุดวันจันทร์ตั้งแต่สิบโมงเช้า
เออต้องบอกว่าวันนี้อร่อยประทับใจมากคุณลุง
ครับผม
โอ้โห
ผู้พัน
ขอบคุณมาก
อืม
ผมเองก็แบบพอมาอร่อยก็อยากซื้อไปฝากคนที่บ้านเลยผมเตรียมกล่องมาด้วยเดี๋ยวฝากนี่นี่ครับกล่องของผมผมไปทุกที่ผมต้องเอากลับ
โอ้โหขอบคุณมาก
อ๋อนี่สองกล่องของผมด้วยกล่องนึง
ไม่ไม่ของผมทั้งหมด
มาก
Leo Food Box
ครับผมครับผม
จัดมาแน่นๆเลยครับ
เอ้า
ครับผม
แล้วไม่มีของพี่อ่ะของพี่ไม่มีหรอ
ทำกันบ้านสิเตรียมมาสิเตรียมมาสิวันหลัง เมื่อกี้เราผ่านของเบาไปแล้ว
อืม
คุณโดมังทีผมต้องพามาจัดหนักเราสองคนมันมันคออาหารสิ่งนี้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ร้านนี้ชื่อว่าร้านแชมป์เมืองทอง
เอ้ยเขาไปแบบประกวดอะไรอย่างงี้ป่ะแบบเป็นแชมป์
ฮะ
ครับรับ
เอ้าพี่แชมป์
อ่ะ
รับอะไรไหมครับผม
พี่แชมป์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวรู้
ถามว่ารับอะไรได้ยังไงล่ะพี่เต็มโต๊ะขนาดนี้
ครับ
ก็ต้องรับแล้ว
ครับผม
ไม่เขาต้องถามสิเพราะว่าที่นี่เมนูขาหมูเขาอะเขาไปทำหลายอย่างมาก
ใช่
อืม
นอกจากข้าวขาหมูนี่ไงต้มยำขาหมูอะไร
ครับ
มีหลากหลายขาหมู
อีก
ใช่ครับเป็นเมนูฟิวชั่นครับมีกะเพราขาหมูครับต้มยำขาหมูครับแล้วก็วุ้นเส้นอบขาหมู
มีอะไรอีกบ้างพี่ แน่ อ่า
บัวลอยขาหมู
อุ้ย
วัวเรายังไม่มา
ไม่พี่
โทษโทษโทษพี่
จะไปทำ
<laughs> ครับ
แชมป์โทษ
ของหวานทำไม
ผม
ก่อนที่ผมจะกินแล้วผมจะรีวิวผมถามพี่แชมป์ก่อนเลยว่าร้านขาหมูของเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นเลย
ครับ อย่างแรกเลยครับสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรที่ที่บ้านทำทานกันเอง
ครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นที่บ้านผมอะแพ้ผงชูรสครับผมก็เลยต้องมาทำให้แบบปรุงทุกๆอย่างให้เข้มข้นแล้วก็ปลอดภัยสะอาดครับพยายามใช้ของที่เราปลูกเองค่อนข้างออร์แกนิกเหมือนกัน
อืมอืมอืม อ่ะ ค่อนข้างจะออร์แกนิกเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ดูจากหน้าตาอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
โอ้โหมันลงตัวมากพอหน้าตาดีแล้วเนี่ยแล้วไปทำผมสีทองอย่างเงี้ยมันเข้า
ไม่ใช่ มึงจะไปชมเขาทำไมแล้ว
ผมขาหมูโอเคคือไม่ดำเกินไป
กิน ให้ feel แบบขาหมูบนโต๊ะจีน
อ่าอาหารเหลา
ขาหมูแบบว่าในอาหารเหลาอะไรเงี้ยอาหารจีน
ครับน้ำจะออกเป็นสีทองทองนิดนึง
อ่า
เมื่อกี้ตักลงไปเนี่ยมีความยุ่ยความย้วยความนุ่มอยู่
เออ เออเออเออ
คอลลาเจนครับคอลลาเจน
โอ้มือเลยเหรอ
ตอนมาพูดกับโดมว่าร้านขาหมูที่ดีนะเว้ยมันต้องไม่ทำติดหวาน
ครับ
นึกออกไหมพี่หวานเนี่ยให้มันหวานมาจากหมู ให้มันเป็นเค็มๆหอมๆและเครื่องพะโล้ต้องไม่แรงเครื่องต่างๆอ่ะ
อ่า
มันต้องนวลแบบในตัวมันอะ
อันเนี้ย อันเนี้ยนวลเลย
ถ้ามัน
ใช้ได้ใช่ไหม
นี่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยนะ
ถูกต้องอะ
น้ำจิ้มเราก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษครับ
ครับผม
ครับ
คือส่วนใหญ่เขาจะเป็นน้ำส้มเนาะแต่ของเราจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
นี่ในใช้ส่วนไหนครับ
คุณใช้นี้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 ใช้ส่วนไหนไม่รู้คุณใช้ช้อนกลางก่อน
อ๋อไม่แค่แค่ชี้ดูใช่ส่วนไหน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าเราสามารถเลือกได้ครับแต่ว่าเมนูของเราจริงๆเราชื่อซุปเปอร์คากิครับมันเหมือนต้มซุปเปอร์เหมือนต้มซุปเปอร์ตีนไก่
อ๋อ อ่ะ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 แต่ว่าใช้
ครับแต่ว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้ทาน
อ่าใช้เป็นขาหมูแทน
ครับ เราก็ใช้มาเป็นอ่าวัตถุดิบเป็นขาหมูครับ
โอ้จริงอ่ะ
มาแห้งๆนะ เจอนี่นะ
ได้เลยไหมครับสดชื่น
โอ้โห
นี่ถ้ามาแบบกับเครื่องดื่มเย็นๆนะ
อือหืออืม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 
นึกออกไหมแล้วซดอันนี้อ๋อ
มื้อเย็นมาจิบเครื่องดื่มแล้วก็
อ่
นะเย็นเย็นซะ
ดู
า
หน่อยแล้วก็แบบเจอข้าวขาหมูซะหน่อย
บอลอ่า
เออ
มาอีกเหรอจ๊ะขอบคุณจ้ะอ่ะอ่ะ
ครับผม อันนี้
อ่ะอันนี้คืออะไรครับพี่แชมป์
ไข่เจียวคอนโดขาหมูครับผม
เฮ้ยไม่เคยเจอ
ครับมันจะเป็นไข่เจียวข้างในก็จะเป็นเนื้อขาหมู
อืม
ในในตัวไข่เจียวเราจะผสมน้ำพะโล้ของขาหมูเข้าไปด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าสนใจน่าสนใจ
อันนี้ก็เป็น signature ของที่ร้านเหมือนกันครับ
เราว่ามันต้องแบบเป็นร้านโด่งดังอ่ะแต่ถามหน่อยว่าช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างการขาย
ลงตัว
อ่าจริงๆช่วงที่ผ่านมาก็
ในร้านเรา ครับ
ก็ถือว่าได้รับผลกระทบค่อนข้างหนักเหมือนกันครับเพราะว่าร้านอาหารก็จะต้องก็จะต้องเบรกนะครับแล้วก็
อ่า
อย่างอ่ารายได้ก็ต่ำๆก็น่าจะหายไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ครับ อีกอย่างหนึ่ง Delivery Food อะไรพวกนี้
ครับ
คือร้านอาหารก็เกิดขึ้นมาเยอะด้วย
อ่าจริงจริง
อ่าเหมือนคนคนที่ work from home หลายๆคนก็ประกอบอาหารที่บ้านทำขายกันในแอปพลิเคชัน
ด้วยหนึ่ง
อ๋
หรือว่าใน Facebook
อ่าด้วย
อ
ต่างๆครับผม
ก็มันจะมีทางเลือกเยอะแหละ
ไม่เป็นไรเลยพี่
ครับ
วันนี้ครับ LEO Food Stage มาทั้งที
ครับ
นอกจากกำลังใจที่เรามามอบให้ให้พี่ๆฝ่าวิกฤตกันไปได้เรามีสิ่งนี้นะครับมา
นี่
การันตีความอร่อย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
รับไปเลยคร
อันนี้นะครับพี่เอาไว้
พี่
ับ
ตั้งตรงไหนของร้านก็ได้แต่ตรงนี้นี่ผมเห็นตู้กระจกตรงนั้นมัน match กับตัวอักษรของพี่มากสีแดง
ใช
สีเสือ่ได้เลยนะครับ
สีเสิร์ฟคือได้เลยพี่เอา
ติดเข้าไป
ครับ
ไปติดไว้เลยนี่ครับ
แล้วก็เสริมแน่นอนครับนี
ได้ครับผมขอบคุณมากๆเล่ยครับพี่สำหรับร้านขาหมูแชมป์เมืองทองนะครับอยู่ในเมืองทองธานีครับตั้งอยู่ตรงข้ามโครงการสุโขทัยอเวนิวครับร้านเปิดแปดโมงเช้าครับจะปิดเฉพาะวันพฤหัสสุดท้ายของเดือนเท่านั้นครับ
หนึ่งเดือนหยุดหนึ่งครั้งหนึ่งวันเท่านั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ครับผม
โอเคตามมาทานกันได้ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านข้าวขาหมูสำหรับเซียนขาหมูนะนี่คือหนึ่งร้านในดวงใจ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที่จะต้องกลับมาทานอีกอย่าง
จด
ครับ
แน่นอน
ไว้เลยอ่ะต้องจดไว้เลยว่าถ้าอยากกินข้าวขาหมูต้องมาที่นี่เลยแชมป์เมืองทอง
นี่ต้องจดไว้เลย ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ตามสบายเลยครับเต็มที่เลยครับผม
ครับได้เลยครับพี่
เห็นที่พี่ฟินกับว่าขาหมูขนาดนี้
อืมก็เห็นอยู่ว่าฟินยังจะมาขัดอีก
ก็เป็นอยู่นะเริ่มจะปากนะ
มันต้องขัดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟินไปกว่านี้เราจะไม่ได้ทำ
เอามามา
mission สนุกสนุกมันๆกัน
อืม
อ่า
ร้านรับน้องกันหน่อย
ได้เลย อ๋อรับน้องเลยว่ะ
รับน้องเลย
น้องชื่ออะไร
วัน เออน้องชื่ออะไรเออไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ให้รับน้องแบบนั้น
อันนี้ถามคนนี้นะคนนี้เขารีวิวมาทุกรูปแบบแล้วแรปเอ่ย
เหรอเธอโดนไปหมดแล้วเหรอ
ข่อยเอ่ย แต่งโครงฉันกับ
เรียกว่ากูจบรายการนี้กูเป็นศิลปินแห่งชาติอ่ะ
<laughs>
วันนี้เหมือนกันเราจะรีวิวมันมันสไตล์ลีโอจะให้รีวิวความอร่อยเป็นสำเนียงของสี่ภาคเดี๋ยวเราให้จับฉลากจะได้แบบว่าเสมอภาค
อ่า
ใครจับได้ภาคไหนก็รีวิวตาม
ได้
character สำเนียงหรือเสียงของภูมิภาคนั้น
โอเค ผมจับก่อนแล้วกันเนาะ
ๆได้จ้า
อืม เขาไม่เรียกจับมันนะเขาเรียกส่องส่องแล้วเลือกเลยมึงหยิบเลยก็ได้
โอเค นี่นะ
อ่า
เออ
นี่นะฮะ
เออ
อ่า
อ่า อ่าใครได้ภาคอะไรจ้าบอกหน่อย
ภาคเหนือเจ้า
อ้าวเจ้า
อีสาน
เออ
ไทยอีสานพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา
ไม่ไม่ยอม เออเออ
อืม
ใครเริ่มก่อน
ความความเป็นภาคเหนือเนาะ
น้องเอาก่อน
เอาความเป็นภาคเหนือจ้า
มันจะมีความเป็นตะตอนยอนเสียงก็จะเย็นเย็
จ้า จ้า
น
อันนี้ไม่ใช่เสียงเย็นๆเสียงตอน
ยังไง อ้าว
ตอน
ข้าวขาหมูร้านนี้นะเจ้า
ตรงนี้เจ้า
กล้องไหนเจ้าอ๋อกล้องนี้เลยเจ้ากูผิดกล้องแล้วเจ้า
ต้องกล้องนี้เจ้าเจ้าเจ้าน้องใหม่เจ้าน้องใหม่อ่ะ
เอาเลยเอาเลย
ข้าวขาหมูนะเจ้าร้านนี้นะเจ้าแชมป์เมืองทองเจ้ามีเมนูมากมายหลากหลายเลยเจ้าอย่ามัวพูดอยู่เจ้ารีบกินเพราะว่าถ้ากินร้อนๆเลยจะอร่อยถูกใจมากเลยเจ้า
อ่า ลำไหมเจ้า
ลำแต่แต่เจ้า
อ่า
ลำมากๆเจ้าลำคาญมากอีสานเนี่ยไม่อินด้วยไงเราก็แบบโอ้โห
เอาเหรอ
ถ้าเราเป็นอินเตอร์ด้วยแล้วมันจะยากไหมล่ะ
ว้าคือ
นี่มึงอีสานแท้แล้วเนี่ย
ยังไง
อีสาน
อีสาน
ข่อยคนอีสานแท้
ยังไง แค่
เออ
แมนก็คือว่าเขาขาหมู
อ่ะ
แชมป์เมืองทองเมืองทอง
เมืองทอง
เออ
อุ้ยแซ่บอีหลี
เออ
โอ้โหใส่นี่โอ้ยนุ่มคักๆอุ้ยแสบคอคัก
เออ
ปากทะเล
<laughs>
ๆไม่อ่ะไปไหนเดี๋ยวออกไปอีสานเว้ย
ต่อต่อ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังเบิง
อืม เออ
ทาง LEO Food Stage LEO Food Stage
เออ <laughs> ชื่อรายการขออีกที
LEO Food Stage ที่เบิงอยู่
อืม
มาลองทานที่แซมเมืองทอง
อ่า
กันเด้อทุกผู้ทุกคน
<laughs> เด้อกันเด้อ
เด้อค่ะเด้อ
เด้อเขามีอะไรก็ว่า
บอกเลยว่าแชมป์เมืองทองเขาลำแต่แต่เจ้า
เออยังไงจ้ะ
แซมเมืองทองแซ่บคักๆแซ่บอีหลีเด้อ
เออ
มาทางร้านนี้เลยมานี่คุณพี่สวัสดีคร
มาสิมาสิมาสิ สวัสัดี
บ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับแม่สวัสดีครับ
คุณพี่ท่านนี้นะมีนามว่าพี่นุชพี่นุชแห่งร้านอัญมณี
ค่ะสวัสดีค่ะ จากผืนดิน
โอ้ยชื่อรถอ่ะน่าทำไมชื่อนี้อะพี่พี่นุช
จากผืนดิน
เป็นพวกธัญพืชไอ้ข้าวโพดเผือกถั่วดำอะไรเงี้ย มาจากใต้ดินมาเอามาทำกินได้ค่ะ
อ๋อ
เขาแม่เขาก็เลยตั้งชื่อเป็นอัญมณีจากผืนดิน
แล้วก็เต้าหู้เนี่ยบางทีแบบเอ้ยมาจากผืนดินยังไงแกก็เอาเต้าหู้ไปลากก่อน
ยังไง รักที่ไหนใช่เหรอพี่ใช่เหรอพี่นุชไม่ใช่เปล่า
ไปลากดิ ที่ผืนดิ ไม่ใช่ พี่นุชขอสั่งเลย
ผมเอาเอาเต้าหู้กับข้าวโพดได้ไหม
อ่ะผมเอารวมเลยก็ได้
แล้วคืออย่างนี้ก็คือว่าทุกคนเวลามาสั่งอย่างนี้ก็สั่งรวมกันเหรอแม่
บางคนเขาก็ทานเต้าหู้อย่างเดียวบางคนก็ทานรวมทุกอย่างแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะเพราะสินค้าของเรามีห้าอย่าง
โอเค
มีห้าอย่างให้เลือก
ครับ
ทีเด็ดมันต้องน้ำจิ้มนะถ้าของทอดแบบนี้
อืม และถั่วมันต้องหอม
พี่นุชครับแล้วถ้าอย่างนี้คือส่วนใหญ่ถ้าเกิดช่วงวิกฤตที่ผ่านมาร้านแต่ละร้านเขาจะแบบห้ามนั่งในร้านอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ได้รับผลกระทบไปของพี่นุชเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เออมีผลกระทบไหมกับพี่
ก็มีผลกระทบเยอะมากค่ะเพราะว่าเคยขายสิบห้ากระดานทุกวันนี้ก็เหลือแค่ไม่ถึงสิบอะค่ะลดลงเยอะเลยค่ะ
สิบห้ากระดานหมายถึงอะไรฮะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกเต้าหู้กระดานค่ะอย่าง
ก็ก็ ก็คือเป็นถาดหนึ่งอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันก็จะมีมาสิบหกแผ่นค่ะเขาเรียก
อ๋อ
อ๋อ
เต้าหู้กระดานค่ะแต่อย่าง
จากเคย
อ๋อ
นี้เขาเรียกเต้าหู้กระดาน
ขายได้สิบห้า
สิบห้าก็เหลืออยู่แปดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะลดลงไปเยอะค่ะ
โอ้ ก็ครึ่งหนึ่งเหมือน
โอ้
บางวันก็ใช้เวลาขายเพิ่มขึ้นสมัยก่อนนี้ขายแค่บ่ายสองบ่ายสามก็หมดทุกวันนี้หกโมงเย็นจนบางทีมืดแล้วเราก็ต้องเก็บแล้วก็ขายไม่หมดเพราะคนออกมาน้อยค่ะ
กันนะ ครับ อ๋อ
ใช่ไหม
จ้าจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวแบบจัดเต็ม
วันนี้วันนี้ต้องทำให้แม่ค้าขายดีเพิ่ม
ได้เลย
ได้
ขึ้นนะคะ
ครับพี่นุชเต็มที่เลยครับวันนี้
ได้
พี่นุชใส่เสื้อแดงต้อนรับลีโอเลยวันนี้นี่เรื่องจริง
ขอบคุณ
ใส่เสื้อแดงต้อนรับลีโอเลยเหรอ
ใช่
นี่น่ารัก
น่ารักมากน่ารัก
ค่ะใช่ค่ะ
แมสเมิร์ดก็แดงเนาะ
มาก
จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน
เออ
ฉันชอบ
และของทอดๆแบบนี้นะกับเครื่องดื่มเย็นๆนะสุดปัง
ฉันชอบ มันต้องอยู่ตรงกลางโต๊ะเลยอะถ้าว่าจริงๆอะ
เออ
นี่ค่ะของ
ของน้องโดม
โอ้โห
ของคุณเดิม
อุ้ยขอบคุณครับ
นี่
ค่ะ
แม่
แปลกใหม่สำหรับผมอะคือถั่วดำ
ดมกลิ่น
ผมไม่เคยกินถั่วดำ
โอ้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะป้าย อืม อืมน้ำจิ้มคือแบบ
น้ำจิ้ม
หืม
จิ้มอร่อยจัด
เนี่ยของทอดน้ำจิ้มมันต้องแบบถึงขนาดเนี้ย
อืม
แล้วถั่วที่เขาราดมา
อืม
หืม
ข้าวโพดอร่อยมาก
จริง
นี่คือเต้าหู้
ไหนอ่ะ เจอแล้ว
อืม
อืมอืม
เต้าหู้ อืมพี่นุชดีมากเลยผมอยากให้ทุกคนน่ะมาลองร้านพี่นุชมากทีนี้พี่นุชคือขับขายหรือว่ามาจอดนี่ยาวๆเลย
จริง
ค่ะมาจอดนี่ตั้งแต่หกโมงหกโมงครึ่งค่ะจนถึงหกโมงเย็นเลยค่ะ
ก็คือขับมาจอดไม่ได้เล่ขับขายแบบนั้น
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะอยู่กับที่เลยค่ะตั้งรอรับลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อ
อยู่ตรงข้ามวัดใช่ไหม
ค่ะอยู่ตรงข้ามวัดค่ะวัดและกรมที่ดินค่ะเยื้องกับกรมที่ดินแล้วก็วัดผาสุกค่ะมาได้เลยค่ะค่ะขายทุกวันค่ะ
วัดผาสุกนะ
เออ
อ่า ไหนๆวันนี้พี่นุชชอบสีแดง
ค่ะ
เราเพิ่มความเฮงความปังเข้าไปอีกจ้ามอบให้
นี่นี่
ขอบพระคุณมาก
เลยนะจ้าจาก Leo Food Stage
ค่ะ
คร
นะครับยืนยั
ค่ะขอบคุณ
ับ
นรับประกันเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงเจ๊ง
ขอบคุณมากค่ะ
เออ นี่กินกับเครื่องดื่มเย็นๆนี่ใช่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต้องมาก
วันหลังนะพี่นุชทอดไปจิบไปนะ
ไม่ต้องไปแนะนำเขา
ไปต่อไม่รออะไรทั้งนั้นนี่คือร้านสุดท้ายต้อนรับคุณโดมจารุวัฒน์
มาเลย มาเลย นี่วันนี้คุณจัดให้ผมแน่นเหมือนกันนะ
แน่นเลยร้านนี้ไม่มาไม่ได้ถ้ามาย่านเมืองทองนะครับผมนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ Impact สี่ห้าห้า
แค่ชื่อก็คือว่ายิ่งใหญ่แล้วอะ
สวัสดีครับพี่ติ๊ก
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วคุณรู้จักเขาเหรอ
นี่ รู้จักมาสนิทกันพี่ติ๊กอะ
พี่ติ๊กก็เหรออ๋อ
เออ
ขอบคุณมากครับ
คุณหน้า
ค่ะ
พี่ติ๊ก
ไหมพี่ติ๊ก
คุ้นค่ะหล่อๆแบบนี้คุ้นแน่นอน
เพิ่งไปทุบ พี่ติ๊กก็พูดดีนี่คือตัวชูโรง
ใช่ค่ะ อร่อยมากค่ะ กากหมู
ก็มีวิกฤตเข้ามา
ก็ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างวิกฤตที่มันเข้ามา
โอ้โฮ วิกฤตที่ผ่านมาเราได้รับผลกระทบอย่างหนักมาก
ครับ
อืม
ก็คือลูกน้องที่ร้านน่ะเยอะ แต่เราก็ไม่ได้ลดพนักงานนะคะเราก็ยังจ้างน้องๆทุกคน
ครับ
หายไปเยอะมากค่ะ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
บางเดือนมีเข้าเนื้อไหมถามจริงเพราะลูกลูกลูกน้องอะไรเราต้องจ่ายเหมือน
โอ้โฮ
เออ
เดิม
โอ้โฮ ที่ผ่านมารอบแรกยังไม่ค่อยเท่าไร แต่รอบสองรอบ
ครับ
สาม เข้าเนื้อเห็น ๆ เลยค่ะ
เหรอ
โอ้โห
อันนี้ไอ้ที่ตึกไอ้ตรงเนี้ยเราก็ยังเช่าอยู่
ใช่ค่ะ
เห็นไหมถ้าไม่มีวิกฤตอ่ะพี่ติ๊กคือซื้อทั้งตึกแล้วสี่ห้า
ถูกก็ต้องขายมาเป็นสิบปีอ่ะมันเยอะแยะซื้อทั้งตึกได้เลย
เออ ถูกไหมล่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาดีขึ้นยัง
ค่ะ ก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไรนี่ไงวันนี้ไง
ใช่
LEO Food Stage มาทั้งทีไงเขาจะมาช่วยรีวิวกันเต็มที่เลยนะคะพี่ติ๊กไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อ่า จัดให้พี่ติ๊กหน่อยนี่คือ
ได้ค่ะ
อืม
ขวัญและกำลังใจที่มอบให้พี่ติ๊ก
นี่
โอ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะ นี่พี่ติ๊กเอาไปตั้งประดิษฐ์ตรงไหนของร้านก็ได้
เดี๋ยวตั้งไว้หน้าร้านเลยค่ะ
อ่า
ส่วนตัวนี้เนี่ยเอาไว้แปะกระจกร้านนะพี่ติ๊กนะอร่อยจริง
อ่า
ปังจริง
อืม
ได้
แล้ว LEO Food Stage มาเยือนวันนี้แล้ว
ใช่ครับผม
นะ พี่ติ๊กบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าร้านเราก๋วยเตี๋ยวเรือเรามันเด็ดยังไงแล้วมากินได้เวลาไหนบ้างเปิดปิดอะไรยังไงฝากเต็มที่เลยครับ
เชิญชวนเลยครับ
ได้ค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ Impact ซี ห้า ด้วยนะคะ ร้านเราเปิด สิบโมง ปิด สี่โมงครึ่ง
อ่า
อ๋อ
แล้วก็หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์เนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเรียกว่ายั่วยั่วคุณผู้ชมให้อยากตามมากินกับเรา
อ่า ต้องมา
จะรสจัดมาก อร่อยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
เขาติดป้ายเลยว่าชิมก่อนปรุง
และชอบทีเด็ดร้านพี่ติ๊ก
คือ
ก๋วยเตี๋ยวกินมือนะ
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆเขามีอยู่แต่ว่านี่เขาเคลียร์โต๊ะให้มันแบบถ่ายได้สวยงามไงมีมีช้อนหรือว่ามีตะเกียบอะไร
ไหนอะ อ่า ซ่อมอะไร
มีค่ะ
อย่างเงี้ยไหมครับ
อ่าครับรบกวนพี่ติ๊ก
มันเริ่ม
ได้ค่ะได้ค่ะ
หยิบให้หน่อยครับผม
ครับผม
คือจริงๆร้านพี่ติ๊กก็คือก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อ่า
สูตรเนี่ยได้มาจากคุณปู่คุณย่าความแบบคลาสสิก
พอชั่นเขาเรียกว่าเป็นแบบถ้วยเล็กๆเป็นถ้วยเล็กๆอย่างนี้
เออถ้วยเล็กๆเนี่ยมันยังมี feel นั้นอยู่
มีหลายไซส์ถ้วยเล็กๆแบบนี้ก็มีหรือถ้วยเล็กๆแบบนี้ก็มี
อันนั้นหนมถ้วยตลกใหญ่แล้ว
อ๋อเหรอ
เราต้องราดกากหมูลงไปคุณโดม
อ่ะคุณกินยังไงเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ผมใส่ลงไปเลยเพราะผมรู้สึกว่าไอ้ความกรอบๆของกากหมูเนี่ยมันควรจะชุ่มฉ่ำน้ำสักนิดนึงที่ผมกินอยู่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อนะ อืม
เฮ้ยคุณคุณคุณกินรสจัดไงคุณอาจจะโดนใจอยู่แล้วใช่ไหมเป็นแบบนี้
เฮ้ยรสผมรสชาตินี้รสชาติผมเลยอืม
ผมลองดูซิผมลองดูอันนี้เป็นหมูครับอันนี้เป็นหมู
เฮ้ยอร่อยมาก
โอ้ย
อืม
อืม อืมมันเข้มข้นจริงนะแล้วมันปรุงมาแล้วแบบดีอ่ะ
และกากหมูเขาอะมันไม่ได้กรอบดักกระด้างอะมันกรอบแบบชุ่มฉ่ำอะ
มัน ใช่ กรอบนอกนุ่มในอย่างนี้หรอ
เออ
กรอบนุ่มไปด้วยอ่ะงงไหม
เออกรอบนุ่มไปด้วยไม่งงถ้างงมากก็ลองมากินดู
อืม
อืม นี่ขนาดร้านสุดท้ายเนี่ย
ดีไหม ดีไหม
อืม
ดี
ดีไหม
ดีมาก
ถ้าดีแบบนี้มันถึงเวลาแล้วที่จะต้องมี mission มันมันสไตล์
เอาอีกแล้ว
เอ้ยอีกแล้วเหรอ
ลีโอต้องมาแล้วนะฮะ
มึงมึง
ฮะ
เขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นคนที่แบบจะบาปกรรมอะ
ชอบขัดขวางการกินของเราปะ
เวลาคนกินอะ นี่ทำงานเสร็จต้องไปทำบุญนะ บาปติดตัว
อ่ะดูสิว่าได้ภาคไหน ภาคอะไร
ภาคใต้ เป๊ะมากแม่เอ้ย
ได้ภาคไหน
โธ่ ภาคราชบุรีภาคราชบุรี สำเนียงราชบุรีมันจะพูดยังไงวะ
รีวิวมันสไตล์ลีโอได้เลยจ้า
เอาคุณก่อนนะ
ผมก่อนผมราชบุรีก็ไม่มีอะไรเลยตรงตรงตัวแต่ผมจะพูดถึงความรสชาติ
อ่ะ คือ
detail รายละเอียดของร้านนี้ในส่วนของ detail คือน้ำของเขาเนี่ยมันมาไม่ได้มาให้สดนะแต่มาเอาคลุกคลิกเพราะมันเข้มข้นและมันนัวมากๆถ้าเปรียบกับฝรั่งมันคือสปาเกตตี้คาโบนาร่าความเผ็ดเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
เออ
เด็กๆถ้าจะมาทาน
ยังไง
บอกอย่างนี้ว่าเด็กทานได้มันเผ็ดแต่ว่าหนูต้องทนหน่อยลูกแต่ว่าหนูต้องทนหน่อยลูก แต่หนูต้องทนหน่อยแต่มันอร่อยไง
เออ
บางที
ใส่สำเนียงเข้าไปอีกสำเนียงราชบุรีเหนือไปอีกนิดนึงเหนือไปอีกนิดนึง
จะ โทษนะเนี่ยเนื้อเต็มกราฟแล้ว เนี่ยคือเต็มกราฟแล้วของราชบุรี
จริงเหรอมันไม่
นี่คือเต็มกราฟแล้ว
มันไม่เหนือกว่านี้แล้วหรอ
มันไม่เหนื่อยกว่านี้แล้วเว้ย
มันไม่เหนือนี้หรอ
ไม่เหินอย่างนั้นอันนั้นออกสุพรรณ
อ๋อ
อันนั้นออกสุพรรณแล้วเออมาจากภาคใต้มาเดี๋ยวผมแปลให้
อ่ะได้มา
ก็ถ้าเกิดเรากินเข้าไปนะแรนะ
กินเข้าไปเนี่ยแลนะคือแลพอกินปุ๊บแล้วแลแลดูคนอื่นว่าเป็นไงบรรยากาศร้าน
ใช่เหรอวะ แลก็คือดูดูอะถูกแล้วแต่ว่ามันเป็นสร้อยแบบว่าถ้าเกิดลองกินดู
อืม นะครับ
ไม่ใช่ว่าลองกินแล้วมานั่งดูค่ะ
เออ
แลนั่นแหละไหนถ้วยนะตายกลถ้วย
ดูใต้ก้นถ้วย
มันคนได้แรงอกไหม
มันคนได้แรง
ไม่ใช่มันข้น
ๆมันข้นเลย
ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล จะบอกว่ามันคนแล้วมันร้อยกินเข้าไปนะให้ว่างอก
อะไรนะ
ว่างอก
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 ก็คือว่ากินเข้าไปเนี่ยวางใจได้เลยว่าอร่อย
เกือบเกือบถูกว่างอกคือสบายใจกินแล้วรู้สึกว่าสบายใจเพราะว่ามันร่อยมันได้ใจมาถูกที่มาถูกร้าน
อ่ะ อืม อ่า
ถ้าถ้าอยากว่างอกแบบนี้มากันเลยก๋วยเตี๋ยวเรืออิมแพ็คสี่ห้าอิมแพ็คสี่ห้า
เออ
ทำไมมึงต้องตะคอกด้วยวะอ๋อสำเนียงใต้
มันเป็นสำเนียงใต้ไงสำเนียงใต้แบบอิมแพ็คเงี้ยมาจากไหนจากภูเก็ต
อ่า เออ ดีทุกร้านเด็ดทุกร้านจริงๆคุณยอมรับไหมว่าวันนี้ที่ผมพามา perfect ทุกร้าน
มันก็โอเคแหละคุณก็ทำหน้าที่โอเคแต่ว่ามันน้อยไปเป้าห้าล้านอะมันไม่ค่อยแบบพอคณามือผมเท่าไหร่อะผมแบบทำได้มากกว่านั้นอีกอะ
อืม อืมเออ จริงๆมันมากไปแหละ
อ๋อก็คือการกินน่ะเหรอ
มึงอะมากไปแล้วตรงนี้เป็นการแสดงเข้าไปแล้วอะ บอกเลยว่าคุณผู้ชมนะถ้าจะมาย่านเมืองทองนะวันนี้เราปักหมุดไว้แล้วนะ
อืม ครับ
หลายๆร้านที่เรามารีวิวแล้วมันอร่อยจริงๆ
ใช
และก็ต้องบอ่กว่ายังมีอีกหลายร้านเขาอร่อยและเขาเอ่อต้องสู้ฝ่าฟันกับวิกฤตที่ผ่านมายังไงคนไทยช่วยกันนะมาอุดหนุนมากินกันย่านนี้ของอร่อยเยอะมากๆถูกต้อง
ก็เป็นกำลังใจให้กันไปหรือว่าเอาง่ายๆก็คือดูคลิปนี้ปุ๊บคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้นะว่าแบบยังมีร้านอะไรที่รู้จักแถวนี้ย่านนี้นะครับบอกกันได้เลยนะครับเผื่อว่าใครมาดูคลิปแล้วมาอ่านคอมเมนต์ก็ตามไปกินกันได้ต่อ
เออมีร้านไหนอีก ผู้ชมครับครั้งหน้าติดตามให้ดีเลยว่า LEO Food Stage ครับจะไปเปิดเวทีรีวิวความอร่อยกันที่ย่านไหนต้องติดตามนะ
ต้องตามไปที่สำคัญเลยคือผมตามไปด้วยได้ไหม
หืม
ผมยังไปด้วยได้ไหม
ให้ครั้งเดียวนะ
ทำไมอ่ะไปหลายครั้งไม่ได้เหรอมันอร่อยมันโอเคนะ
ไม่ไม่ไม่เขาหมด อี พี แล้วเขาหมดเขาหมดซีซั่น
เออ แต่จะบอกว่าวันนี้คุณทำผมเคืองนะ
ทำไมครับ
ผมขอกล่อง Leo Food Box คุณคุณไม่ให้ผมอะผมจะเอากลับไปฝากที่บ้านด้วยฝากพ่อแม่ที่ผมที่บ้านด้วยไง
คุณโกหกคุณอยู่คนเดียวคุณอยู่บ้านคนเดียวน้องชายคุณอยู่คอนโด
<laughs> คุณอย่ามาจับผิดผมอ่ะถ้าคุณไม่ให้เดี๋ยวผมเตรียมมาแล้วกันครั้งหน้า
อ่าแล้วแต่คุณจะไปหาที่ไหนผมมีคนเดียวผมมีคนเดียวคุณจะไปหาที่ไหน
ผมมีแล้วกันแหละผมเอามาแล้วกันนะครั้งหน้า
เออ คุณผู้ชมต้องติดตามแล้วกันนะครับว่าครั้งหน้าจะไปไหนกันและอาหารจะเด็ดจะอร่อยแค่ไหนนะครับติดตามได้ใน
ครับ
Facebook YouTube ของ LEO Thailand นะครับหนึ่งทุ่มตรงวันอาทิตย์เจอกันจ้าวันนี้ไปก่อนแล้วนะ
ครับผมลาแล้วครับ
เฮ้ยแล้วฟู้ดบ็อกไปไหนแล้ววะ อย่าให้รู้นะ อย่าให้รู้ว่าขโมยไปให้โดมครั้งหน้าไม่เอานะ อย่าให้รู้นะ